เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลวงพี่อยู่ที่วัด เจดีย์งามอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็ได้อ่านพระไตรปิฎกของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมา ทั้งหมด ห้าเล่มตั้งแต่เล่มที่ ยี่สิบหก ถึงเล่มที่ สามสิบ ก็เล่มที่ ยี่สิบหก ก็เป็นเรื่องราวของ ความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียร การวิริยะบากบั่น การมีสติปัฏฐานเป็นอารมณ์ สติปัฏฐานที่จะมีสติ ตั้งอยู่บน ในกายในเวทนาในจิตแล้วก็ในธรรม แล้วก็ประคับประคองด้วยวิมุตตินะ ไม่ช้าก็ย่อมหมดซึ่งอาสวะได้นะ ก็เช่นเดียวกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสให้กำลังใจกับพระอานนท์ เมื่อครั้งที่ พระองค์จะเดินทางไป เสด็จดับขันธปรินิพพานที่ เมืองกุสินาราก็ผ่านเมือง ไผ่สาลี หลังจาก เสด็จเดินทางจากเมือง ผ่านเมืองไผ่สาลีแล้วพ้นเมืองไผ่สาลีแล้วอยู่บนเนินเขา พระองค์ก็หันกลับไปทอดพระเนตรเมืองไผ่สาลีครั้งหนึ่งแล้วก็ ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์เมืองไผ่สาลีนี้ช่างงดงามยิ่งนักนะ การมองเมืองไผ่สาลีครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของเรา พระอานนท์ก็ร่ำไห้เสียใจนะ พระองค์ก็ทรงปลอบว่าอานนท์เธอเป็นยอดอุปถากที่ดีที่สุดของเราแล้วเธอจงมีความเพียรต่อไปเถอะนะ เธอจะ หมดอาสวะข้ามพ้นอาสวะได้ แล้วคำตัดที่ให้กำลังใจกับพระอานนท์นี่แหละก็เลยทำให้พระอานนท์แบบ เพียรเพ่งในการเจริญภาวนาเพื่อการบรรลุ เป็นพระอรหันต์ ในวัน เดดไลน์วันที่จะมีการสังคายนาพระไตรปิฎกหลังจากที่พระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พอพระอานนท์ พอใกล้รุ่งพระอานนท์จะพักสักครู่หนึ่งแล้วเพื่อจะมาความเพียรเพียรต่อด้วยความมุ่งมั่น ก็บรรลุพระอรหันต์นี่คือถ้อยคำ ที่พระองค์ทรงตรัส ให้กำลังใจกับพระอานนท์นะ หรือแม้แต่ในเรื่องราวของผู้ มีความชรานะเพียรเผากิเลสอยู่เห็นธรรมอันสงบเกษมนะ และ ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งนะ อันนี้ก็เป็นถ้อยคำที่พระ สุปาปิยะเถระได้กล่าวนะว่า คนแก่นะนอน ติดเตียงแล้ว หรือว่าไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยนะก็พยายามที่จะเจริญภาวนาเพียรเผากิเลส นะก็เป็นทางอันสงบ เกษมได้ ส่วนในเล่มที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นในเรื่องราวของเอ่อการเห็นถึงโทษของความโกรธนะว่าความโกรธนั้นมันเป็นสิ่งที่ ไม่ดีอย่าให้ความโกรธเข้ามาครอบงำนะ พอเรามีความโกรธแล้วมันทำให้ขาดสติทำให้ ละทิ้งกุศลกรรมไปได้นะ ประโยชน์ทั้งหลายก็เสียไปนะเพราะฉะนั้นความโกรธนั้นเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวมากเพราะฉะนั้นถ้าใครใครระงับความโกรธได้เนี่ยก็ จะแบบ แบบยังไงอ่ะ จะดีงามอ่ะเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ แล้วก็เรื่องราวที่เป็นคำสอนของอาราลดาบสที่เคยเป็น พระอาจารย์ของเจ้าชายสิทธัตถะนะว่าควรคบกับ คนที่มีปัญญาเป็นพหูสูตรอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็เป็นในเรื่องราวเล่มที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวดูเล่มที่ยี่สิบหกก่อนนะว่าพูดถึงพร้อมด้วยความเพียร ผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียรชอบนะมีสติปัฏฐานเป็นอารมณ์นะ ประดับประดาด้วยดอกไม้คือวิมุตตินะความหลุดพ้นไม่ช้าเลยก็จะเป็นผู้หมดอาสวะ นะจะเป็นผู้หมดอาสวะ นี่ก็จะเป็นถ้อยคำใน พระไตรปิฎกที่ได้มีกล่าวไว้นะ หรือเรื่องราวของบุคคลที่มีความ ชราเนี่ยเราก็พึงเพียรเผากิเลสอยู่นะ ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ เช่นเดียวกัน ซึ่ง มีถ้อยคำว่าบุคคลผู้มีความชรานะ เอ่อ เพียรเผาผลาญกิเลสอยู่พึงบรรลุ นิพพานอันปราศจากความแก่เป็นธรรม สงบเกษม และยอดเยี่ยมอย่างยิ่งนะนิพพานสิของพระ สุปาปิยะเถระนะก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่ม ที่ยี่สิบหกนี้นะเพราะฉะนั้น แม้ว่าเราจะเป็นคนชราที่แบบเรา ไม่มีเรี่ยวแรง ทางกายแล้วเดินไม่ไหวแล้วนะการ เพียรภาวนาเผากิเลสนะก็ถือว่าเป็นธรรมอันสงบได้เพื่อความไปสู่วิมุตติได้ส่วนในเล่มที่ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นเรื่องราวของโทษของ ความโกรธว่าอย่าให้ความโกรธนั้นเนี่ยเข้ามาครอบงำนะถ้าความโกรธเข้ามาครอบงำเนี่ยมันจะทำให้ เอ่อเราเสียหายละทิ้งกุศลกรรมทั้งหลายต่างๆนะ มัน มันเป็นเรื่องที่ น่าเสียดายว่าคนถูกความโกรธใดครอบงำย่อมละทิ้งกุศลธรรม ทำประโยชน์แม้อันไพบูลย์เสียไปประโยชน์ทั้งหลายมันก็เสียไปด้วย ความโกรธนั้น มีเสนาหน้าสะพรึงกลัวนะมีกำลังย่ำยี เมื่อความโกรธเกิดขึ้นบุคคลย่อมไม่หยั่งรู้ประโยชน์ของตัวเอง ผู้ใดระงับความโกรธเสียได้เหมือนไฟที่ปราศจากเชื้อผู้นั้น ยศย่อมบริบูรณ์เหมือนดวงจันทร์ข้างขึ้นดวงจันทร์ข้างขึ้นขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ย เปล่งแสงสว่างสว่างในเวลากลางคืนสวยงาม มันก็ต้องพยายามที่จะระงับความโกรธความโกรธเนี่ยมันเป็น พิษร้ายนะที่ ทำลายผู้โกรธเองนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวที่เป็นคำสอนของ อาราธดาบสที่เคยเป็น พระอาจารย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาราธดาบสกล่าวว่าชนเหล่าใดมีปัญญา เป็นพหูสูตรมีปัญญาคือรู้แยกแยะผิดชอบชั่วดีว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเป็นพหูสูตรคือผู้รอบรู้ คิดเหตุการณ์ได้เป็นอันมากชนเหล่านั้นควรคบโดยแท้นะควรคบคนเหล่านี้นะคนที่แบบชวนเรากินเหล้ามายานี่ก็อย่าไปคบเลยไม่มีประโยชน์ นะ ส่วนในเล่มยี่สิบแปดก็จะเป็นเรื่องราวของทศชาติชาดกตั้งแต่ เรื่องราวของพระเตมีใบ้นะเรื่องราวของ พระมหาชนกเรื่องราวของพระสุวรรณสาม เรื่องราวของพระเนมิราช เรื่องราวพระมโหสถเรื่องราวของ เตชะสุเนมะภูนะนาภูริชตะ จันก็คือจันทกุมาร นาก็คือพรหมนารทะวิก็คือวิทูลบัณฑิตแล้วก็เวก็คือพระเวสสันดร ในเรื่องราวของพระเตมีใบหรือพระเตมียชาดกนั้นเนี่ย เอาถึงตอนที่แบบมหาดเล็กจะไป ขุดหลุมฝังพระเตมีใบ ที่แกล้งเป็นใบ้เพราะไม่อยากที่จะว่าราชการไม่อยากจะรับสมบัติจากเสด็จพ่อไม่อยากจะรับราชสมบัติจากเสด็จพ่อเลยแกล้ง เป็นใบ้ไม่พูดไม่จาหมอดูโหราจารย์ก็บอกว่าเนี่ยเป็นการกิรีการกินีของเมืองนะ เสด็จพ่อพระบิดาก็เลยของพระเตมีก็เลยจำใจต้องให้แบบให้ไอ้เสนามาตย์เอาพระเตมีเนี่ยไปฝังก็ขุดหลุมไปขุดหลุมอยู่นอกอุทยานนอกราชวัง เพื่อจะฝัง พระเตมีก็ จริงๆก็รูปงามก็ เลย กล่าวกับ สอนนะสอนกับ กับคนที่ขุดหลุมอยู่อ่ะจริงๆเขาเป็นเพื่อนกันนะเคยเป็นเพื่อนกัน แต่ว่า เอ่อเป็นเพื่อนกันตอนเด็กๆอะไรต่างๆนี่เป็นต้นพระเตมีก็เลยสอนในเรื่องผู้ที่ไม่ประทุษร้ายต่อมิตรนะ ย่อมมีผลดีคนผู้คนก็สรรเสริญนะไม่ถูกข่มเหงมหาชนยินดีได้รับเกียรติ นะ ทำกิจการก็ดีหว่านพืชก็งอกงามนะ ศัตรูละลานไม่ได้นะเราก็ต้องมีมิตรที่ดีนะ หรือ ในเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกนะเรื่องราวที่ตั้งแต่พระเวสสันดร มอบช้างนาลาคีลิงไป นะ แล้วถูกขับออกไปจากเมืองศรีพีนะไป อยู่ในป่าหิมพานต์นะนะตอนหลังชูชกก็มาขอกันหาชาลีไปนะ พระเวสสันดรก็ให้ แล้วตอนหลังพอชูชกพากันหาชาลีไปก็ หลงไปเมืองของพระเจ้าสัญชัยที่เป็นเสด็จปู่เสด็จย่าของกันหาชาลีนั่นแหละ นะก็ เสด็จปู่เสด็จย่าก็เลย ไถ่ตัวด้วย ทองคำคนละพันตำลึงเลยทีเดียว แล้วก็ ตอนหลังกันหาชาลีก็บอกว่าอยากเจอเสด็จพ่อเสด็จแม่ ก็เลย เดินทางเข้ามาป่าหิมพานต์กันทั้ง พระเจ้าสัญชัยซึ่งเป็นพ่อพระเวสสันดรแล้วก็พระนางผุสดีซึ่งเป็นแม่ แล้วก็กันหาชาลี พอเดินมาใกล้พระพาของพระเวสสันดร ในป่าหิมพานต์แม่ลูกเห็นกันก็ ลูกก็ดีใจเห็นพ่อเห็นแม่ พ่อไกลๆวิ่งไปหาเหมือนลูกโคอ่ะนะ เหมือนอย่างที่อยู่ที่อุทยานพี่เห็นลูกสุนัขมันวิ่ง หาแม่มันอะไรเงี้ยมันเป็นภาพที่แบบ สุดจะบรรยายมันน่ารักมันบอกไม่ถูกอ่ะ นี่ก็บรรยายแบบอย่างดีเลยแล้วก็ส่วน สัญชาตญาณของความเป็นแม่คือพระนางมัทรีมองโอ้ยลูก ตัวสั่นนะน้ำนมไหลอันนี้เป็นธรรมชาติน้ำนมไม่ใช่ว่ามันจะ มีได้แค่ตอน ตอนที่ลูกดื่มเท่านั้นนะบางทีแบบสัญชาตญาณก็หลั่งน้ำนมได้เหมือนกัน อันนี้ก็หลวงพี่ก็หยิบยกมา สองเรื่องในเรื่องของพระเตมียชาดกกับเวสสันดรชาดกนะ เอาในเรื่องคบมิตรก่อนการไม่ประทุษร้ายมิตร ก็คือแบบ ผู้ใดไม่ประทุษร้ายมิตรนะก็ย่อมมีอาหารสมบูรณ์นะ ไปสู่ชนบทนิคมราชธานีใดๆนะ นิคมราชที ราชธานีนั้นก็บูชาไปทุกแห่งหนนะ ไม่มีพวกโจรข่มเหงมหาชนยินดีต้อนรับนะ เป็นผู้อันเขาสรรเสริญเกียรติคุณ ได้รับอิสริยยศและเกียรตินะย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟย่อมรุ่งโรจน์ ย่อมมีความเจริญประดุจพืชที่หว่านลงในนาย่อมงอกงามศัตรูทั้งหลายจะละลานไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อเรา ดีต่อมิตรมิตรก็จะดีต่อเรานะช่วยเหลือเรานะหรือในเรื่องราวของ เวสสันดรชาดกนะ ก็มีถ้อยคำว่าที่เมื่อกี้หลวงพี่เล่าให้ฟังเรื่องที่ว่าจะไปเจอกันนะเนาะ ส่วนบุตรน้อยทั้งสองคือกันหาชาลีเสด็จมาแต่ไกลโดยเสด็จ สวัสดิภาพทอดพระเนตรเห็นพระนางมัตสี ก็ทรงคร่ำครวญวิ่งเข้าไปหาเหมือนลูกโคอ่อนคอยชะเง้อหาแม่ฉะนั้นลูกโคก็แบบหัวมันจะสายแบบดูหาแม่เหมือนลูกหมา นะลูกคนก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะ ลูกเนี่ยลูกคนเนี่ย เขาจะติดพ่อแม่เนี่ยตอนอายุเด็กๆแต่ว่าพอเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเขาไม่ติดพ่อแม่ละเขาจะไปติดเพื่อนละ ฝ่ายพระนางมัทรีทอดพระเนตรเห็นบุตรน้อยทั้งหลายผู้เสด็จมาแต่ไกลโดยสวัสดิภาพ นะก็สั่นละรัวไปทั่วพระวรกายตัวสั่นน้ำนมหลั่งไหล นี่คือสัญชาตญาณ ที่แบบให้เราได้รู้ถึงสัญชาตญาณความเป็น แม่ ซึ่ง มีความรักมีความผูกพัน แม่เป็นสายเลือดลูกเป็นสายเลือดของพ่อแม่ ลูกทำดี พ่อแม่ก็ได้บุญด้วยเพราะว่า ครึ่งหนึ่งเป็นเลือดของแม่ครึ่งหนึ่งเป็นเลือดของพ่อ ถ้าลูกทำไม่ดี พ่อแม่ก็แย่ด้วย มันก็ต้อง มีความรักพ่อแม่ต่างๆส่วนในเล่มที่ยี่สิบเก้าเป็นเรื่องที่พระองค์ทรงตรัสนะเล่มที่ยี่สิบเก้าที่ว่าบุคคลหลีกเล้นนะ เอ่อไม่ เอ่อตนีไม่ขนองนะไม่เป็นที่รังเกียจนะไม่พูดจาส่อเสียดอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เอ่อ แล้วก็เรื่องราวที่ว่าความไม่เศร้าโศกก็เป็นเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็น ตัวเราของเรานะอันนี้ก็อยู่ในเล่มที่ยี่สิบเก้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าบุคคลเป็นผู้หลีกเล้น ไม่หลอกลวงไม่ตระหนี่ไม่คะนองไม่เป็นที่น่ารังเกียจ และไม่ประกอบในความเป็นผู้มีวาจาส่อเสียดนะนี่คือคำสอนของจากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์นะที่เรา พึงจะต้อง เอ่อไม่ตระหนี่ถี่เหนียวนะมีน้ำจิตน้ำใจ ไม่หลงลำพองตัวเองไม่ทำตัวเป็นที่น่ารังเกียจแล้วก็ไม่พูดจา ส่อเสียดกระทบกระเทียบต่างๆเหล่านี้เป็นต้น หรือความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะว่าเป็น ตัวเราของเรานะก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ เหมือนกันนะ ผู้ใดไม่เศร้าโศกพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าผู้ใดไม่เศร้าโศกเพราะไม่มีความยึดถือว่าเป็นของเราผู้นั้นย่อมไม่เสื่อมในโลก นะคือถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ มันก็ไม่เศร้าถ้าเรายึดมั่นถือมั่นนี่ลูกเรานี่รถเก๋งเรานี่บ้านเราอะไรต่างๆเหล่านี้ เกิดมันมีความพัดพรากมีอะไรเงี้ยเราก็จะทุกข์ร้อนแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นเพราะแม้แต่ตัวเรายังไม่ใช่ของเราเลยนะเราก็จะไม่โศกหรือว่าทุกข์โศก น้อยลงต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือในเรื่องราวที่ พระพุทธองค์ทรงตรัสกับ กัมโบทกะพราหมณ์นะว่าการมีปัญญารักษาตนมีสติทำความเพียร นะให้ดีนะ ตัดกับโทตกะมานพ นะ การ ทำความเพียรนะ มีสติระลึกรู้นะมีปัญญารักษาตนถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญมากในพุทธศาสนานะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องราวที่พระสาวกได้กล่าวถึงพระพุทธองค์นะว่าทรงเป็นผู้ที่เพียบพร้อมมาด้วยศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตะจาคะ นะ ปัญญานะสติปัฏฐาน สัมมาปัฏฐานอิทธิบาทนะอินทรีย์ห้า พละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดพระพุทธองค์นั้นมีทรงมีอยู่ ครบถ้วนโดยสมบูรณ์นะ นี่ก็จะอยู่ในเล่มที่ สามสิบนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า โททกะคือตรัสกับโททกะมานพว่าเธอผู้มีปัญญารักษาตนมีสติ จงทำความเพียรในที่นี้แหละพระองค์ทรงเน้นสำคัญมากในเรื่องของความมีสติ ในเรื่องราวของความผู้มีปัญญา สำคัญถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เรื่องราวที่ พระสาวกได้กล่าวถึงพระพุทธองค์ที่ ทรงมีความเพียบพร้อมนะ ว่าพระองค์ทรงมีทรัพย์เหล่านี้นะคือทรัพย์ คือศรัทธาทรัพย์คือศีล ทรัพย์คือหิริหิริก็คือความ ละอายต่อการทำบาปทรัพย์คือโอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อผลของบาปทรัพย์คือสุตตะนะการศึกษาความรู้การฟังทรัพย์คือจาคะนะการให้ทานแบ่งปันทรัพย์คือปัญญาที่จะแยกดีชั่วควรทำไม่ควรทำทรัพย์คือสติปัฏฐานสติที่ตั้งอยู่ในกายเวทนาจิตตามทรัพย์คือสัมมาประธาน นะก็คือการเพียรที่จะละกิเลสเพียรที่จะสั่งสมกุศลกรรมทรัพย์คืออิทธิบาทสี่ นะก็คือ ฉันทะวิริยะจิตตาวิมังสานั่นเองนะที่เป็นหลักในการทำงานทรัพย์คืออินทรีย์ แล้วก็ ก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาทรัพย์คือโพชฌงค์ นะแล้วก็ทรัพย์คืออริยมรรคนะ ทรัพย์คือผลทรัพย์คือนิพพานนะนิพพานนั้นคือ ผลแห่งความเป็นที่สุด แห่งชีวิตที่เป็นจุดมุ่งหมายของพุทธศาสนิกชนในพุทธศาสนาผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียรชอบสำคัญยิ่ง สติปัฏฐานสำคัญ ในทุกสิ่งเป็นหนักหนา ทั้งกายเวทนาจิตธรรมที่มีมา ประคับประคองด้วยวิมุตติธรรมย่อมงดงาม ไม่ช้าก็ หมดจากอาสวะ และบรรลุ ถึงความจริงทั้งหลายนั่น ผู้มีความ ชราทั้งหลายพลันพึงเพียรเผาผลาญกิเลสให้หมดไป เป็นธรรมสงบเกษมยิ่ง อย่างยอดเยี่ยมอย่างยิ่งทุกสิ่งสรร มีความเมตตาเนกอนันต์ อย่าได้ครึ่งโกรธผู้ใดกันย่อมดีงาม เพราะเมื่อความโกรธครอบงำผู้ใดแล้วย่อมทำให้ กุศลกรรม หายไปหนาประโยชน์ก็อาจ หมดสิ้น ปวารณาความโกรธนั้นน่าสะพรึงกลัวอย่างมากมาย ผู้ระงับความโกรธได้นั้นย่อมดียิ่ง จิตย่อมสว่าง เบิกบานทุกแห่งหนประดุจดวงจันทร์ข้างขึ้นไม่มืดมน เราทุกคน ควร มีเมตตา ต่อผู้คน อาราลดาบสซึ่งเป็นพระอาจารย์ของ เจ้าชายสิทธัตถะ ได้กล่าวสอนถึงความเป็นผู้มีปัญญาและพหูสูตรนั่น ดำรงตน อย่างมองการไกลที่ดีพันย่อมความสำเร็จอเนกอนันต์อย่างแน่นอน ในเล่มที่ ยี่สิบแปดเป็นทศชาติชาดก ในเตมี ยชาดกหรือเตมีใบ พระเตมีได้กล่าวต่อ มหาดเล็กที่ขุดหลุมจะฝังพระองค์เช่นนั้นไงว่า พึงไม่ประทุษร้ายมิตร ต่อกันนา ผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรย่อมมีความเจริญทุกถิ่นฐาน คนสรรเสริญมหาชนยินดีและเบิกบานได้รับเกียรติ ศัตรูไม่ละลาน อย่างแน่นอน หรือแม้ในเรื่องราวของเวสสันดรชาดกนั่น สารพันความรู้สึกที่คิดหมาย ถึงความรักของแม่มีมากมาย ที่พระนางมัทรีได้ประสบเจอ เฉกเช่นเมื่อคราที่พระเวสสันดร ในครานั้นได้ประทานกัณหาชาลีแก่ชูชกเช่นนี้นั่น เมื่อ พระนางมัทรี ทราบเช่นนั้นพลัน แม้ในพระหทัยแม้ในพระหทัยนั้นก็ตรอมตรม แต่ก็ขออนุโมทนากับพระสวามีที่ ปรารถนาสร้างมหากุศลเช่นนี้นั่น พรหมลิขิต ได้กำหนด อย่างเบิกบาน ชูชกหลงทางนำกัณหาชาลีไป สู่เมืองสีพีพระนคร อันเกรียงไกรของเสด็จปู่เสด็จย่าเช่นนี้นั่นคือพระเจ้าสัญชัยและพระนางผุสดีเช่นนี้ พระองค์ทั้งสองจึงไถ่กัณหาชาลีนั้นจากชูชกมา แต่ด้วยความ และได้ เลี้ยงดูชูชกอย่างดียิ่งอาหารการกินนั้นดีเป็นหนักหนาชูชกกินมากเกินไปเกินอัตราท้องแตกตาย ในที่นั้น ก็ตามที กัณหาชาลีกราบทูลเสด็จปู่และเสด็จย่า ว่าหลานอยากพบพระมารดาเป็นหนักหนา เพราะนี่ก็ห่างไกลกันมากนา อยากให้เสด็จปู่เสด็จย่า เมตตาตน พระเจ้าสัญชัยและพระนางผุสดีพร้อมด้วยกันหาชาลีขมีขมัน เสด็จไปที่ป่าหิมพานต์เช่นนี้พันเพื่อพบพระเวสสันดรและนางมัทรีนั้น ตามที่หลานวิงวอน เมื่อ อยู่ในระยะสายตาใกล้กันหาชาลีมองไป เห็น มารดานั่น ก็วิ่งเข้าไปหาวิ่งสายหัวประดุจลูกโค วิ่งหาแม่เช่นนี้พัน พระนางมัทรีก็เช่นกันมีความรู้สึก ใจสั่นรัว พระวรกายสั่นละลิก ละลัวลั่น น้ำนมจากพระถัน หลั่งลินนั่นนี่คือความรักของแม่ที่ผูกพัน เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ ทุกผู้คนในสุดท้ายการ พบกันของกษัตริย์ ก็เกิดความเบิกบานเป็นหนักหนา วาระสุดท้ายที่พระเวสสันดรได้ครองนคราก็มีฝนบกขพัด ตกลงมา เป็นเพชรพลอย นี่คือความเกษม สารสำราญยิ่งในทศชาติชาติสุดท้ายก่อนเสด็จอุบัตินั่น จึงได้มาเป็น เจ้าชายสิทธัตถะ ชาตินี้พัน นี่คือความเบิกบานใน ทศชาติเช่นนี้เอ่ย ส่วนในเล่มที่ ยี่สิบเก้าเป็นเรื่องราวที่พระพุทธองค์ ทรงตรัสสอน ว่าบุคคล ควรไม่ตระหนี่ไม่คะนอง ไม่วิงวอน ไม่พูดจาส่อเสียด กระทบกระเทียบกัน ไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ผู้ไม่ยึดมั่นย่อมไม่เศร้าโศกเป็นหนักหนา เล่มที่สามสิบเป็น ถ้อยคำในพระวาจาที่ตรัส กับ โทตกะมานพพันธ์ว่าเธอผู้มีปัญญารักษาตนมีสติทุกแห่งหนย่อมดีนั่นทำความเพียรในที่นี้อย่างดีพันย่อมพบกับความสุขสันต์อย่างแน่นอน ในสุดท้าย ของวาระที่กล่าวนี้ พระสาวกได้ กล่าวถึงทรัพย์ของพระศาสดานั่น ว่าพระองค์ทรงมีศรัทธามีศีลหิริโอตปะพันมีสุตะจาคะนั้นและปัญญา มีสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานทั้งหลายยิ่งอิทธิบาทอินทรีย์พละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคที่มีมา ย่อม นำสู่ผลทางนิพพานเอ่ยขออำนาจในคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะเรื่องของผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียรเรื่องของเอ่อผู้มีความชราเพียรเผาผลาญกิเลสผู้ถูก ความโกรธครอบงำย่อมเป็นอันตราย คำสอนอาราธดาบทการคบผู้มีปัญญาเรื่องของพระเตมีใบที่ให้ไม่ประทุษร้ายมิตรเรื่องของพระเวสสันดรที่กล่าวถึงความรักของแม่และความกตัญญู เรื่องของการ ไม่ตระหนี่ไม่คะนองไม่พูดจาส่อเสียดการไม่ยึดมั่นถือมั่นและ สมบัติของพระศาสดาที่ประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาศรัทธาหิริโอตปะทั้งหลายขอได้โปรดเป็นว่าปัจจัยวิบากมาทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านของท่านได้มีแต่ความสุข ความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราเทพเทวดาทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดเจดีย์งามอำเภอฝางแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ เจริญพร